เออ เอาปล่อยกันง่ายๆนะทุกคน <coughs> ปรับกายปรับใจซะก่อน ให้ติดเป็นนิสัย เพราะเราจะต้องไปเป็นพี่เลี้ยงเขา จะต้องคอยแนะนำนอกรอบ ให้กับผู้เข้ารับการอบรมธรรมทายาท เราจะต้องแนะนำให้เขาอย่างถูกต้อง เพื่อเขาจะได้เข้าถึงจุดแห่งสันติสุขภายใน จุดแห่งการหยุดนิ่ง เราได้ผ่านขั้นตอนแห่งความยุ่งยากมานานแล้ว เพราะฉะนั้นคืนนี้เราจะเข้าถึงจุดที่เรียบง่าย จุดที่เราคาดไม่ถึง ซึ่งเป็นจุดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ ปรารถนาเอาไว้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราปรับกายปรับใจให้อยู่ในสภาวะที่มันสบายจริงๆ ไม่ตึง ไม่เกร็ง ไม่บังคับ ไม่ฝืน ปล่อยให้มันสบายๆเราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความสบายเบื้องต้นแล้ว หมายถึงอารมณ์ที่ไม่สุขไม่ทุกข์ นิ่งๆเฉยๆ โดยไม่รำคาญไม่กังวลกับอะไรทั้งสิ้นในโลก ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ไม่สว่างก็ไม่เป็นไร ไม่ทันพวกพรรคพวกก็ไม่เป็นไร มีความรู้สึกก็เฉยๆ ใจสงบไม่มีความทุกข์ใจกระวนกระวายทุรนทุรายใจ ปรับอารมณ์ให้เข้าสู่จุดนี้ ธรรมะเป็นของละเอียดลึกซึ้ง แต่ว่าเข้าถึงได้ด้วยวิธีการที่เรียบง่าย ง่ายๆ อย่างที่เราคาดไม่ถึงทีเดียว เพราะฉะนั้นเราจะพยายามทำให้ง่ายที่สุดเรียบง่ายสบาย ตอนนี้เรานึกแผ่ความปรารถนาดี ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ให้ทำความรู้สึกด้วยความจริงใจ ด้วยความสุจริตใจ ว่าเรามีความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อสรรพสัตว์ทั้งทั้งหลายอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เรามีความปรารถนาดีอย่างแท้จริง อย่างละเอียดอ่อน อย่างนุ่มนวลละมุนละไม อยากจะให้เขาเข้าถึงความสุขภายในที่แท้จริง เราไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร ทั้งสิ้นในโลก ไม่มีเวรไม่มีภัยกับใครทั้งสิ้นในโลก เราไม่ผูกพัน กับคนกับสัตว์กับสิ่งของ สรรพสิ่งทั้งหลายไม่มีความผูกพัน กับใครทั้งหมด เรามีสมบัติเพียงแค่กายยาวา หนาคืบ กว้างหนึ่งศอก เท่านั้น เรามีที่ ที่ เราจะหยุดใจ วางใจของเรา เพียงแห่งเดียวในโลก ในจักรวาล คือที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด เราจะเอาใจของเราไปอยู่ที่ตรงนี้โดยไม่กังวลกับอะไรทั้งสิ้น ไม่กังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะทำใจของเราให้สบายๆหยุดนิ่งอยู่ในโลกส่วนตัวของเราที่ยาววาหนาคืบกว้างหนึ่งศอก เราจะอยู่ในโลกส่วนตัวของเราเพียงนี้ จะทำใจให้สบาย เราจะเป็นตัวของเราเอง มีความรู้ตัวอยู่กับเนื้อกับตัวเราเนี่ย ในอารมณ์ที่เราสบายนิ่งๆนิ่งเฉยๆแม้ไม่เห็นอะไรก็ตาม แม้ว่าการที่เรานิ่งจะอยู่ในความมืดก็ตามเราก็จะนิ่งอย่างนี้ นิ่งอย่างสบายๆเราจะไม่คาดหวังว่าเราจะ ได้เห็นอะไร จะไม่คาดหวังว่าเราจะต้อง ได้เห็นแสงสว่าง ได้เห็นดวงสว่าง ได้เห็นกายภายใน หรือว่าได้เห็นองค์พระเราจะเป็นเราจะทำเพียงแค่ให้ใจหยุดนิ่งอย่างสบายๆ เพียงแค่นี้เท่านั้นส่วนการเห็นหรือประสบการณ์ภายในที่เกิดขึ้น ให้เป็น แค่เพียงผลพลอยได้ จากการที่เราทำใจให้หยุดให้นิ่งให้เฉยๆเราจะรักษาอารมณ์ หยุดนิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆโดยไม่ทุรนทุรายไม่กังวลกระวายใจ จะนั่งอย่างเพลิดเพลินโดยลืมทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะไม่กำหนดเวลา เราจะไม่กำหนด ว่าเราจะแข่งกับตัวของเราเองว่าวันนี้ จะต้องนั่งดีกว่าเมื่อวานนี้ เราจะไม่แข่งกับเพื่อนสหธรรมิก เราจะทำเพียงแค่ใจหยุดใจนิ่งเฉยๆ อย่างสบายๆ แค่นี้เท่านั้น เมื่อมีประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมา จะเป็นอะไรก็ตาม เราจะทำใจของเราให้เป็นปกติ เฉยๆ จะไม่สนใจในปรากฏการณ์นั้น ไม่ว่าปรากฏการณ์นั้นจะมาทางหู ได้ยินทางหู ได้เห็นภาพภายใน ได้กลิ่นทางจมูก หรือมีอาการสัมผัสตามผิวกาย ขนลุกสู้ซ่ามั่ง คันบนใบหน้า หรือคันไปทั้งเนื้อทั้งตัวเหมือนมีมดไต่ไรตอมอะไรกันแล้วแต่ เราจะไม่สนใจในสิ่งนั้น ไม่ว่ากายของเราจะพองโตใหญ่ขึ้น จะยืดกันไปติดบนเพดาน หรือจะย่อลงมาติดที่พื้น จะขยายติดข้างฝา หรือเลยไปกว่านั้น หรือจะหล่นวูบวาบเหมือนตกจากที่สูงลงไปข้างล่าง ก็เราจะไม่สนใจ ไม่เอาใจใส่กับปรากฏการณ์นี้ทั้งหมด หรือที่นอกเหนือจากนี้ เราจะทำใจของเราให้เป็นปกติ ให้นิ่งๆเฉยๆ เหมือนอย่างที่เราเริ่มต้น วางใจนิ่งเฉยๆอย่างนั้น เราจะทำเป็นไม่สนใจในปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งทั้งที่เราสนใจใจจะขาด แต่เราจะทำเป็นไม่สนใจ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม จะเป็นความมืด จะเป็นความสว่าง จะเป็นจุดสว่าง จะเป็นดวง จะเป็นกายภายในหรือองค์พระ หรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้ เราจะไม่ให้ใจของเราสูญเสียความเป็นปกติ สูญเสียความสงบ สูญเสียความสมดุลของใจ ที่เราเริ่มต้นอย่างถูกวิธีด้วยการทำใจให้หยุด ให้นิ่งเฉยๆ เราจะดูสิ่งที่เกิดขึ้นมา เหมือนดูทิวทัศน์ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม จะดูด้วยหัวใจที่เป็นปกติ ไม่ตื่นเต้น ไม่ยินดียินร้ายในสิ่งที่เราเห็นทั้งปวง จะมองไปตรงกลางของสิ่งที่เห็นอย่างเดียว อย่างสบายๆ เราจะไม่เร่งประสบการณ์โดยวิธีที่ผิดๆ เช่นไปลุ้นมัน ไปบังคับมัน เพื่อจะให้ได้สิ่งที่เราปรารถนาเร็วๆ เราจะไม่กระสับกระส่าย ทุรนทุราย น้อยใจ ในกรณีที่ เรานั่ง ในตอนนี้ และยังไม่ได้อารมณ์ที่ชุ่มชื่นใจ ยังไม่มีประสบการณ์ใหม่ๆ ยังไม่มีประสบการณ์ เหมือนกับเพื่อนสหธรรมิก เราจะไม่น้อยใจ และเราจะไม่พานโทษตัวเราเองเวลาเรามีบุญน้อย และจะไม่วิตกกังวลไปล่วงหน้าว่าชาตินี้เราจะได้เห็นหรือเปล่า เราจะบวชมาฟรีมั้ง หรือถ้าบวชต่อไปอีกสิบปีข้างหน้าไม่เห็นแล้วเราจะทำอย่างไร เราจะมีความเชื่อมั่นในคำสอนของหลวงพ่อวัดปากน้ำ ที่ท่านสอนว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ เราจะเชื่อมั่นท่านอย่างแท้จริง ไม่มีความคลางแคลง ว่าหยุด เป็นตัวสำเร็จ เมื่อเรามีความเชื่อมั่นท่านโดยไม่คลางแคลง โดยไม่สงสัย เราก็จะทำเท่าที่ท่านสอนเรา นั่นคือทำใจให้หยุด ให้นิ่ง ให้เฉย เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ เราจะทำใจให้เราใส ให้เยือกเย็น เราจะนั่งตักตวงเอาความสุข ที่เกิดขึ้น จากการ ทำใจให้หยุดนิ่งในการเจริญภาวนา ในแต่ละรอบ เพื่อเป็นอุปการะในการนั่งต่อๆไป เราจะมานั่งแสวงหาความสุข ไม่ได้แสวงหาความทุกข์ เพราะฉะนั้น เราจะไม่ปล่อยใจให้เลื่อนลอยไปในที่อื่น เราจะไม่ปรุงแต่งใจของเราคิดวิตกกังวล ร้อยแปดอย่าง เราจะไม่กังวลเรื่องอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่า นั่งในคราวนี้ จะไม่ได้ดีเท่าคราวก่อน หรือจะดูเหมือนไม่ได้อะไรเลยก็ตาม เราจะยังคงรักษาใจให้เป็นปกติ และเรามีความเชื่อมั่นทุกครั้ง ว่าเมื่อเรานั่ง ใจของเราจะถูกชำระให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใส จะถูกกลั่นให้บริสุทธิ์ทุกครั้ง แม้เราจะยังไม่เห็นอะไรก็ตาม เราจะมีความเชื่อมั่นว่าการนั่งทุกครั้งนี้ เราได้บุญทุกครั้ง บุญมันเกิดขึ้นทุกครั้ง ที่เราเริ่มนั่งปฏิบัติธรรม เริ่มนั่งขัดสมาธิคูบัลลังก์ หลับตาของเรายังแผ่วเบา กระแสทานแห่งบุญได้บังเกิดขึ้นกับเราแล้ว เราจะเชื่อในคำสอนของพระบรมศาสดาที่ว่าการทำใจให้หยุดนิ่งเป็นสมาธิ มีอานิสงส์มากกว่า การ รักษาศีล การถวายภัตตาหาร เป็นสังฆทานโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เพราะว่าเราได้เข้าสู่เส้นทางของมรรคผลนิพพาน เราจะเชื่อมั่นในคำสอนอย่างนี้ เพราะฉะนั้น คืนนี้ เราจะนั่งด้วยใจที่เป็นสุข เปี่ยมสุข มีปีติ มีความเบิกบาน กับการที่ได้นั่ง หลับตาเจริญสมาธิภาวนา เพราะ อาการอย่างนี้ กิริยาอย่างนี้ คือวัตตปฏิบัติ ของ พระบรมโพธิสัตว์ ของนักสร้างบารมีทุกๆองค์ที่ผ่านมา หรือของพระอริยเจ้า เราจะนั่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆด้วยความปีติ ด้วยความเบิกบาน ด้วยความชุ่มชื่นเพราะเราได้ดำเนินรอยตามอย่างพระบรมศาสดา เราจะดื่มกินปิติทางใจ ด้วยการทำสิ่งที่ดีงามอย่างนี้ในคืนนี้ โดยไม่คาดหวังว่าเราจะต้อง เห็นอะไร ได้อะไร นั่งอย่างมีความสุข มีปิติ มีความเบิกบาน มีความชุ่มชื่นใจ รู้สึกภาคภูมิใจที่เราได้เดินตามพระผู้มีพระภาคเจ้า เราจะรู้สึกว่าตัวของเรามีคุณค่า ในวันนี้ ที่เราได้เริ่มนั่งหลับตาทำ สมาธิภาวนา แม้ว่าเราจะยัง ไม่ได้มีประสบการณ์ภายใน เช่นเดียวกับเพื่อนสหธรรมิกก็ตาม ใจของเรา จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ทุกอนุวินาที ที่เราได้นั่งขัดสมาธิคูบัลลังก์ ดำรงสติมั่น เราจะทำใจของเราให้หยุดนิ่งอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเวลาอันควรที่เราจะแยกย้ายกลับกันไปพักผ่อน จะมีความสุขทุกอนุวินาที แม้เราจะยังไม่มีประสบการณ์ใหม่ๆก็ตาม ให้นึกคิดอย่างนี้นะจ๊ะ และใจของเราจะได้หยุด จะได้นิ่งเฉยๆ อย่างสบายๆ นั่งอย่างมีความสุขทุกอนุวินาที นั่งอย่างมีความสุขทุกอนุวินาที นั่งอย่างมีความสุข ทุกอนุวินาที สบาย เบิกบาน แช่มชื่น สบาย เบิกบาน แช่มชื่น ทำใจให้นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม ละมุนละไม สบาย เบิกบาน แช่มชื่น ทำกันอย่างนี้นะจ๊ะ